โอ้โห มันแบบนี้จะเป็นใครไม่ได้นะนอกจาก Gibson SG 2017 USA ตัวนี้ใหม่ล่าสุดเลยนะครับ ใหม่มากๆเลยนะครับพลาสติกยังไม่ได้ลอกออกเลยนะครับนี่ set up ใหม่แล้วนะครับ เปลี่ยนสายใหม่ให้ด้วยนะครับ นี่เลยนะครับ บางเบาย่องย่องเลยยกมือเดียวนี้ได้สบายเลยนะครับ นี่เลยนะครับ ตัวนี้หัวไม่ตกด้วยนะครับสะพายตรงกลางนี่หัวมาอย่างนี้เลยเห็นไหม นี่เลยครับ เห็นไหม นะครับ เพราะฉะนั้นใครได้ไปนี่บอกตรงๆว่าทั้งใหม่ทั้งมันทั้งลื่นไหลนะครับอย่างที่เล่นไปนะพี่โบ set up ให้คือไม่ต้องห่วงเลยนะครับเอาฟังกันหล่อนเลยนะครับก่อนที่จะฟังกันเราบอกกันก่อนนิดนึงว่า เรา set up อะไรไว้ยังไงบ้างนะครับนะครับเริ่มจากกีตาร์นะครับ Gibson ตัวนี้แล้วก็ต่อเข้าพอร์ต HD 500X นี่เลยนะครับ ตัวนี้เลยนะครับพอร์ต HD 500X แล้วก็จากสายแจ็คที่มีคุณภาพเนี่ยเข้าไปยังหน้าตู้ Marshall ตัวนี้เลยนะครับนะครับแล้วต่อตรงหน้าตู้นะครับ นี่ให้ดูนี่เลยนะครับต่อมานะครับอันนี้เป็นเสียง clean chorus ก็อย่างที่บอกรันนะครับก็คือใครที่ซื้อกับ JUMBOH GUITAR FIRE ก็จะมีการตั้งเสียงแบบนี้ให้เลยนะครับ โอ้โห เสียงเนียนมากแจ๋วมากๆเลยนะครับนะครับต่อมาเลยนะครับเป็นเสียง clean solo กันบ้างนะครับ โอ้โหคือมันดีจริงๆคือบาดลึกเลย โอ้โหแจ๋วเลยนะครับต่อมานะครับเป็นเสียงอะไรเอ่ย นะครับ นี่เป็นเสียงวอลลิที่โหเล่นแล้วไม่อยากจบเลย โอ้โห อันนี้เป็นเสียง rhythm เท่านั้นเองนะครับเป็นเสียงโซโล่บ้างนะ โอ้โห บอกตามตรงว่าใครได้ไปนี่ก็โชคดี ตัวนี้มีกล่องใบครบเลยนะครับ ตัวนี้นี่สวยมากๆนะครับ ดูด้านลงด้านหลังเลยนะครับ setup เลยคือที่สำคัญมันเบาด้วย เบาแล้วที่สำคัญคือเล่นง่ายนะครับ เบาแล้วเล่นง่ายเสียงพุ่งเลย ดูลูกบงลูกบิดไงใหม่กิ๊บเลยแล้วลูกบิดเป็นล็อกสายด้วยนะครับ นี่เลยครับเวลาใส่สายนี่เห็นไหมครับใส่สายไม่ต้องพันเยอะครับผมนะพันทีเดียวแล้วหมุนได้เลยครับนี่ครับเป็นล็อกสายง่ายอย่างนี้นะครับมันจะไม่เหมือนรุ่นเก่า รุ่นเก่าไม่ได้เป็นแบบล็อกสายเราพันพันพันไปแล้วบางทีมันคายเวลาเราดันสาย นะครับมันเพี้ยนอะไรอย่างเงี้ยนะครับอันนี้ตัดปัญหาการเพี้ยนได้เลยนะ JUMBOH GUITAR FIRE set up ให้ด้วยยิ่งโอ้โหมั่นใจได้เลย นะครับจัดไปนะใครอยากได้อะไรนะไม่ว่าจะเป็นพอร์ต HD 500X หรือว่าจะเป็น Gibson ตัวนี้นะครับหรือว่าจะเป็นสินค้าอื่นๆอะไรอย่างเงี้ยนะครับโอ้โหเรียกว่าเพียบเลยนะครับนี่ครับเรามีของจริงเลยขายจริงส่งจริงกันแน่นอนครับนี่ครับกีตาร์นะครับที่คุณเห็นเราโพสต์นะครับนี่ครับมีของจริงนะครับให้ดูเลยนะครับเดี๋ยวจะมีของเข้ามาอีกเพียบเลยนะครับไม่ต้องห่วงเลยพอร์ต HD 500 500X X3 Lite นะครับพอร์ต HD พอร์ต XT หรือว่าจะเป็นพวก Boss ME 25 ME 70 ME 80นะครับ GT 100อะไรพวกนี้นะครับก็เข้ามาทักทายกันได้เลยเนาะถ้าจะซื้อขาย multi effect นะครับนะนึกถึง JUMBOH GUITAR FIRE ได้เลยเนาะไม่ว่าจะเป็นกีตาร์หรือ multi effect อะไรอย่างเงี้ยได้หมดเลย โอ้โหไม่อยากวางเลยอันนี้ไม่รู้ถ้าไม่รู้ว่าเป็นรีวิวอยู่นะเล่นยาวเลยจริงๆครับผมนะตัวนี้ดีมากๆนะใครอยากได้นี่บอกได้เลยว่าแจ๋วแล้วเป็นปี 2017 ด้วยปีค่อนข้างจะใหม่เลยนะครับปีค่อนข้างจะดีแล้วแต่ที่สำคัญคือสภาพดีด้วยอย่างนี้นะครับ เลขเลิกสวยเลยนะครับ ใช้ได้เลยล่ะใช้ได้เลยนะครับปิกงปิกอัพมานี่ปิกงปิกกานี่ยังไม่ได้ลอกเลยพลาสติกยังอยู่นะครับคุณเอาไปลอกเองนะครับ <laughs> รับประกันความใหม่เลยใช้ได้เลยนะครับอ่ะซุ้มเสียงก็โอเคประมาณนี้เลยแล้วกันนะครับอ่ะฝากร้านของ JUMBOH GUITAR FIRE ด้วย ขายจริงส่งจริงส่งชัวร์ 1,000,000% นะจัดไป โอเคจัดไปครับ